เอาช่วยกันร้องด้วยนะครับเพลงนี้ช่วยกันร้องด้วย
เย้
พวกเรารักคุณครับ
ขอบคุณค่ะซุปตาคอนเสิร์ตโชว์ขอเสียงให้พวกเขาทุกคนบนเวที
เย้เย้เย้
สนุกสนานและมันจริงๆค่ะ
และความสนุกแบบนี้นะครับ มีผู้สนับสนุนใจดีมากมายนะครับ เริ่มต้นจาก All New Vios เครื่องดื่มโค้กเครื่องดื่มกระทิงแดง น้ำดื่มคริสตัลผลิตภัณฑ์แกนสปอร์ต ผลิตภัณฑ์ Head and Shoulder Great Sensation คาหอม ปรับอากาศติดรถยนต์ ลูกอมฮอลโออิชิกรีนทีเนสกาแฟ3 in 1 True Move H 3G Plus และ Wi-Fi เพียวลิคูชาขาว
เพียวริคุ
ตะวันโอ
รวมทั้งขอบคุณนะคะโนเกียอาชาสมาร์ทโฟนค่ะ นมเปรี้ยวตาบีทาเก้นค่ะ มันฝรั่งแท้ทอดกรอบตาเทสโก้ซัมซุงกาแล็กซี่เมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน AIS 3G รถยนต์ รถจักรยานยนต์ Honda Click 125i Body Glove California Lifestyle ค่าย I Am True Music บริษัท RS จำกัดมหาชน Workpoint Entertainment และ GMM Grammy ค่ะ
และที่ต้องขอบคุณมากที่สุดก็คือแฟนๆช่อง 3 ทั่วประเท
ขอเสียงหน่อย
ศ นี่คือการเฉลิมฉลอง 43 ปีช่อง 3 อันยิ่งใหญ่นะครับ
ใช่แล้วค่ะตลอด 6 ชั่วโมงเต็มของการถ่ายทอดนะคะรวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ในสนามราชมังคลากีฬาสถานถือว่าได้ใจพวกเราชาวช่อง 3 มากขอสัญญาค่ะว่าเราจะทำงานดีๆงานคุณภาพให้กับประชาชนคนไทยได้ติดตามกันต่อไปค่ะ
เอาละครับหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับเวลาในวันนี้หมดลงแต่ความสุขความสนุกสนานและสาระบันเทิงที่ช่อง 3 จะทำหน้าที่ถ่ายทอดสู่คุณผู้ชมจะยาวนานต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นไปเราจะมาเจอกันในปีที่ 44 45 46 และตลอดไปครับ
เอาละค่ะหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะคะน้าเน็กและกะละแมนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ